สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพแล้วก็หลวงพ่อรุ่ง วัดหนองศรีนวลมาให้ชมกันนะครับ ทั้งสองเล่มนี้ ความยาวจะอยู่ที่ 8 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะครับ สวยงามทั้งคู่ อันนี้ที่มีอลูมิเนียมขาปิ่นโต รัดอยู่อันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ เล่มนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้ มีดน้ำหนักเบามากครับ อายุเก่าแก่นะ ตีที่ลงตีมีดวัดหนองศรีนวลโดยตรงเลย โดยช่างมืออาชีพของวัดหนองศรีนวลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเล่มนี้เป็นเหล็กขาว เหล็กขาวแบบนี้หายากมากนะครับ สนิมแทบไม่แตะเลย เพราะว่าเป็นเหล็กที่เกรดสูง เป็นเหล็กที่มีคุณภาพดีนะครับ สลักลายเสมาเปลวเพลิง สวยงามทั้งสองฝั่ง ลายเปลวเพลิงแบบนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองศรีนวลนะครับ เก่าแก่สวยงามมาก นี่นะครับ สวยมากเลย ใครที่อยากได้มีด เหล็กขาวนะครับ ก็เล่มนี้สวยงาม มีตะกรุดให้3ดอกก็คือจะมีเงิน มีทองแดงแล้วก็ทองเหลืองนะครับ ฝังไว้ที่ บริเวณ <coughs> สันมีด <coughs> กันเขาก็เป็นอลูมิเนียม ขาปิ่นโต เป็นอลูมิเนียมโบราณนะครับ <coughs> ซึ่งก็มีความเก่าแก่สวยงาม <coughs> ขออภัยนะครับ มีความเก่าแก่สวยงามมาก บางคนอาจจะมองว่าเป็นของใหม่ด้วยซ้ำไป เพราะว่าไม่รู้จักอลูมิเนียมขาปิ่นโต แต่อ้ำจะบอกตรงนี้นะครับว่าอลูมิเนียมขาปิ่นโตเนี่ยเขานำมาใช้เป็นวัตถุมงคลกันมานานแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียมโบราณตั้งแต่สมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว เป็นอลูมิเนียมที่ได้รับความนิยมสูงมากๆอีกชนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนดูบริเวณกัน ดูบริเวณข้างเขาเอานะครับ ก็พินิจพิจารณาดูได้เลย วัตถุมงคลของอิทธิพร มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่แท้ดูง่ายทุกชิ้นทุกเล่ม ของปลอมของเก๊ไม่มีในช่องนี้นะครับ และส่วนใหญ่ผมจะ เน้นนัดรับ เน้นพบเจอกันนะครับ จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน จะได้ พบเจอกันด้วยนะครับ ไม่ค่อยที่จะ ส่งไปรษณีย์สักเท่าไหร่ เพราะว่า เป็นของที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง นะครับ ก็เป็นหลักหมื่นนะครับ หมื่นต้นๆ หมื่น ปลายๆประมาณนี้ นะครับ ซึ่งก็ อยากจะนัดรับมากกว่า เก่าแก่สวยงามมาก มีดเล่มนี้เป็นมีดแท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็ เป็นมีดเหล็กขาวแบบนี้หายากมาก ใครที่อยากได้หรือกำลัง มองหามีดหมอหลวงพ่อเดิม และมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็มาลองพิจารณาที่ ช่องของผมได้เลยนะครับ ผมก็ทำ YouTube มา ก็เข้าเดือนที่ 5 แล้ว ก็มีเครดิตดีๆเยอะแยะมากมาย ลงวิดีโอได้เป็นหลักร้อยวิดีโอนะครับ ก็ถ้าผมเป็นคนที่ไม่ส่งจริง หรือเป็นคนที่ โกหกหลอกลวงป่านนี้ช่องผมก็บินไปแล้วเนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ถ้าจะเช่ากับใคร ซื้อหากับใคร จะบูชาอะไรกับใคร กรุณาเช็คเครดิตให้ดี หรือถ้าเป็นไปได้ นัดรับดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ของที่ตรงปก อีกอย่างหนึ่งคือการศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับทุกคน ถ้าเรามีความรู้ เรามีความรู้ด้านวัตถุมงคลหรืออะไรก็ตามครับ ที่เป็นความรู้เฉพาะทาง เราก็จะดูมีดเล่มนั้นออก เราก็จะดูของสิ่งนั้นได้ว่า เป็นยังไงแท้เก๊หรืออย่างไรนะครับ ความรู้ถ้าเรามีอยู่กับตัวเอง ไม่มีใครหรอกครับทุกคนที่จะพรากมันไปจากเราได้ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อีกเล่มนึง อันนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม ก็ด้ามรวมฝัก 6 นิ้วใบ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามฝักน่าจะประมาณสัก6 นิ้วครึ่ง ใบ 3 นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อรุ่งเป็น พระเกจิที่ มี ปาฏิหาริย์มีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณที่ดีทั้งสองรูปนะครับ มีดหมอของท่านเนี่ยกินกันไม่ลงอยู่แล้วเรื่องของพุทธคุณ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วย นะครับ ก็บอกไว้เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับใครที่ อาจจะยังไม่ค่อยทราบถึงประวัติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพและหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็น ด้ามเขาเก้งครับทุกคนเป็นด้ามเขาเก้ง กั่นเขาเป็นทองแดง ฝักเขารัดด้วยหวาย กั่นทองแดงแบบนี้ ต้องเป็นมีดยุคต้นๆนะครับ ถ้าเป็นมีดยุคปลายแล้วทุกคนไปเจอ กั่นที่เป็นทองแดงหรือแหมที่เป็นทองแดงอันนั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นมีดยุคปลายๆผมเคยลงคลิปไว้แล้วว่า กั่นเขาเนี่ย ต้องเป็นนาคเท่านั้นถ้าเป็นทองแดงตีเก๊นะครับ แต่อันนี้เป็นมีดยุคต้นๆ อันนี้จะเป็นข้อยกเว้นเพราะว่ามีดยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมมีความอิสระในการประดิษฐ์มากๆมีอิสระทั้งรูปแบบทั้งการเข้าด้ามเข้าฝักนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเจอออกมาได้ หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นดาบหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมก็มีดาบนะครับ เป็นมีดควานช้างมีด อีโต้ มีแม้กระทั่งไม้คูมีแม้กระทั่ง มีดที่ เป็นเหมือนมีด ที่ คล้ายๆกับ มีดที่เขา เอาไว้ถางป่ากันสมัยก่อนนะครับแต่เป็นมีดของหลวงพ่อเดิม ซึ่งหายากมากๆและผมก็ยังไม่มีในครอบครองนะครับแต่ว่าเคยเห็นจะเป็นมีดที่เน้นให้ชาวบ้านเนี่ยมีติดตัวไว้เพื่อใช้งาน เพื่อเอาไปทำอาชีพนะครับ ก็มีหลากหลายมากๆเลยถ้าเป็นศิลปะยุคต้นนะครับนอกจากความหลากหลายในเรื่องของ ใบเรื่องของด้ามแล้ว ความหลากหลายในเรื่องของลวดลายก็เยอะ อย่างลวดลายแบบนี้นะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นโพโบราณเป็นโพโบราณแบบ ยุคต้นๆบางคน <coughs> ดูไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดหลวงพ่อเดิมก็มีลวดลายแบบนี้ แต่อ้ำจะบอกนะครับว่ามีดยุคต้นเนี่ยมันรูปแบบไม่จำกัดจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยในมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าทุกท่านลองไปศึกษาหาความรู้ ไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูทุกท่านจะรู้เลยว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม มีเยอะมาก เยอะจน ท่านจะจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่า หลวงพ่อเดิม ท่านจัดสร้างวัตถุมงคลให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะจริงๆนะ แล้วก็ ทุกอย่างมีราคานะครับ หลวงพ่อเดิมเป็นพระนักพัฒนา ท่านไปอยู่วัดไหนก็จะเป็นที่รักของลูกศิษย์นะครับก็จะออกวัตถุมงคลตามวัดต่างๆเพื่อเป็นการ พัฒนาวัดให้เจริญก้าวไกลนั่นเอง ก็ เอามาให้รับชมกันนะครับ2เล่ม เดี๋ยวทุกคนลองดูบริเวณกันตรงนี้ ดูบริเวณข้างเขาดูการ เข้าด้ามเข้าฝักนะครับ ลองดูให้ติดตาลองชมให้ขึ้นใจนะครับว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหน มีดหมอแท้ๆยุคต้นๆเป็นอย่างไร ก็ลองพินิจพิจารณาจากวิดีโอคลิปนี้ได้นะครับ เป็นการพิจารณาแบบเบื้องต้นนะเพราะว่าเราเห็นแค่ในวิดีโอ เราไม่ได้สัมผัสเล่มจริง ของจริงกับของที่อยู่ในวิดีโอเนี่ย ยากเหลือเกินนะครับที่จะสัมผัสให้เห็น 100% เพราะว่า เราไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองใช่ไหม ก็ให้รับชมกันคร่าวๆนะอย่างเล่มนี้นี่ก็ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าแสงดูจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เล่มนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า เนื่องจาก ความยาวที่กระทัดรัดแล้วนะครับ ยังมีรอยจานของหลวงพ่อเดิม ที่บริเวณด้ามเข่าเขาด้วย อันนี้ต้องขออนุญาตเปิดแฟลชช่วยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน จะเป็นรอยจานค่อนข้างจางแล้วแหละ แต่เป็นรอยจานจากลายมือของท่านเองนะครับเนี่ยครับที่เป็น เส้นขาวๆขาวๆอย่างเงี้ย นี่แหละครับคือลายมือหลวงพ่อเดิมที่ท่านได้จานไว้ เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นยันต์นะครับ ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกหรอกครับแต่ว่าผมก็รู้ว่าเป็นลายมือของท่าน คือการที่ท่านจะจาน ลายมือหรือ จานยันให้กับวัตถุมงคลชิ้นไหนนั้น เป็นเรื่องที่พบเจอได้ค่อนข้างยากนะครับ แสดงว่าเจ้าของเก่าของมีดเล่มนี้ อาจจะต้องเป็นลูกศิษย์คนสนิทหรือต้องเป็นคนที่หลวงพ่อเดิมท่านเมตตาเอ็นดูมากๆท่านถึงจะจานให้นะครับ ขนาดมีดที่เป็นสามกษัตริย์หลักแสนหลักล้าน ยังแทบไม่หารอยจานไม่เจอนะครับผมยังไม่เคยเจอว่าท่านจะจานให้ใครเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยความชราภาพของหลวงพ่อเดิมแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยเนาะก็เลยอาจจะทำให้ ท่านไม่ได้จารให้แล้วก็ช่วงนั้นหลวงพ่อเดิมก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา เข้าไป กราบไหว้บูชาเยอะก็เลยอาจจะทำให้ไม่มีเวลาในการจารมีดพวก ยุคปลายๆนะครับแต่เนี่ยเป็นยุคต้นๆจะเป็นยุคที่หลวงพ่อเดิมท่านยัง ถ้าภาษาบ้านๆแล้วคือยังเป็นหนุ่มอยู่ แล้วก็ช่วงนั้นลูกศิษย์ลูกหายังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ท่านก็เลยจะมีเวลาที่จารให้การจารแบบนี้ไม่ใช่ว่าจารเพื่อขอผ่านไปที ไม่ใช่ว่าจารเพื่อ อยากจะจารเฉยๆไม่ใช่นะครับแต่ท่านต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้เวลาในการจารยันลงไปด้วยเพราะฉะนั้นก็จะยิ่งเพิ่มความขลังเข้าไปอีกเพิ่มความ คลาสสิกเข้าไปอีกเพิ่มความ เขาเรียกว่ายังไงล่ะคือเพิ่ม มิติอะครับให้กับมีดเล่มนี้เข้าไปอีก มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกเล่มพุทธคุณดีเหมือนกันทุกเล่ม จะเป็นเล่มถูกเล่มแพงจะเป็นด้ามไม้จะเป็นด้ามเขาเก้งเขากวาง เขาสัตว์หรือด้ามกระดูกอะไรก็ช่างนะครับขอให้เป็นมีดหมอที่หลวงพ่อเดิม ท่านได้ปลุกเสก เล่มนั้นดีเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์ หรือยังไม่มีคุณทรัพย์ที่ มากพอยังไม่มีความรู้ที่มากพอก็ อยากจะแนะนำให้ เล่นมีดแบบนี้ก่อนนะครับให้เล่นมีดด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ก่อน อย่างน้อยท่านก็ได้เรื่องของพุทธคุณอยู่แล้วยังไม่จำเป็นต้อง ไปคว้ามีดแพงๆหรอกครับมีดแพงๆแบบนั้น ต้องบอกก่อนว่าต้องมีความรู้จริงๆนะครับเพราะว่าเป็นมีดที่ได้รับความนิยมสูงแล้วก็มีการปลอมแปลงเยอะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มเล่นเราเอาพุทธคุณ เราเน้น สิ่งที่เรียกว่า original ก่อนดีกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือจะเป็นด้ามเขาเก้งเขากวางพวกนี้จะเป็นยุคต้นๆหลวงพ่อเดิม ยุคต้นก็คือว่าจะเป็น ยุคที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่อเดิมมากที่สุดนั่นเองนะครับ ครับก็ พูดไปพูดมาก็จะ15นาทีแล้วนี่นะครับทุกคนรอยจารของท่าน มีที่ด้ามของมีดนะครับสวยงามมากเลย พูดมาเยอะแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อนะครับ ก็ถ้าวันไหนมีเวลาก็จะมาลงให้ชม2คลิปวันไหนถ้าเวลาน้อยก็จะลงคลิปเดียวนะครับ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันเรื่อยมานะครับ ช่วงนี้ถ้าผมหามีดเล่มใหม่ๆมาได้เมื่อไหร่ก็จะพยายามนำมารีวิวลงให้ชมกันนะครับช่วงนี้ก็ดูเล่มเก่าๆกันไปก่อนนะยังไงก็อย่าว่ากันนะครับถ้าช่วงนี้จะมีแต่มีดเล่มเก่าๆก็พยายามหาอยู่นะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีต้นทุนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีประวัติศาสตร์ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ใช่มีเงินไปให้เขาแล้วเขาจะให้นะครับบางคนเขาก็หวง อย่างสองเล่มนี้กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้เข้าใจด้วยนะว่า คือบางทีผมก็เกรงใจ FC ทุกคนเพราะว่าอยากจะ ธรรมชาติของคนเราครับก็อยากเห็นมีดเล่มใหม่ๆใช่ไหมแต่ทีนี้คือ ผมยังหาไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตถ่ายเล่มเก่าๆให้รับชมก่อนนะครับเผื่อใครยังอยากจะได้ไปบูชาก็ติดต่อกันมานะครับที่รายละเอียดใต้คลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเรื่อยมานะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ